สวัสดีช่วง 4 โมง 5 โมงพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ แดดพี่น้อง 32 องศาพี่น้อง คลิปนี้กะเก็บหอมพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วง 4 โมงแลงพี่น้อง กับบรรยากาศที่ร้อนระอุพี่น้อง 32 องศาพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งหัวหอมพี่น้อง หัวหอมดูว่ามันพอเก็บแล้วบ่พี่น้อง หัวหอม พี่น้อง หอมแดงพี่น้อง เก็บหอมแดง หัวใหญ่ว่ะน้อง ที่ละ น้องหัวแดงนี่เนาะ เก็บหอมแดง หัวใหญ่ดีอยู่พี่น้อง นี่ปลูกตั้งแต่ตุลา ปลายเดือนตุลาพี่น้อง แดงจิ๊บเลยพี่น้อง หอมแดง พันธุ์ศรีสะเกษ พันธุ์ศรีสะเกษพี่น้อง บ่กลมเลย บ่ได้เฮ็ดนั่นนะพี่น้อง มันบ่กลม บ่ได้ยกร่องนะพี่น้อง อาจเกี่ยวกับบ่ได้ยกร่องก็ได้ หัวมันบ่กลมพี่น้อง แต่ว่าหัวใหญ่คือเก่าพี่น้อง หัวใหญ่คือเก่า หลายเติบอยู่เด้อพี่น้อง หามุมตั้งกล้องก่อนพี่น้อง หามุมตั้งกล้องก่อน โคนเลยต้น นี่ปิดเลย เสียมก็ดี โอ้ บ่เสียมเนาะ หลายเติบอยู่เนาะ หลายเติบอยู่ เนาะ โอ้ สุดยอดเลย ผลงานฟาดโก้ทำงานนะพี่น้อง เนาะ เนาะ หอมแดงเฮาพี่น้อง พู้นล่ะพี่น้อง แปลงนี้ แล้วก็เป็นอะไรพี่น้อง ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนคุ้มเนี่ยแม่นเบิดเลยพี่น้องนะ แม่นเบิดเลย โซนนี่ แปลงหอมเฮา สี่แปลงน้อยนะพี่น้อง สี่แปลงน้อยพี่น้อง นี่ล่ะ เบิ่งหัวพี่น้อง คัดหัวใหญ่ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ทีละ ทีละพี่น้อง แปลงเดียวเด้พี่น้องนี่ เบิ่งหัวพี่น้อง นั่นเป็นกระเทียมพี่น้องนะ กระเทียม กระเทียมพี่น้อง กระเทียมอยู่เทิงพุ้น อันนี้เป็นผักชีพี่น้อง ผักชีพันธุ์โบราณพี่น้อง มันสิเกิดน้อยๆดอก บ่สูงดอก แต่ว่าใบมันหอมพี่น้อง นี่ ได้พันธุ์แล้วพี่น้อง ได้พันธุ์ ดอกมันก็งามเด้พี่น้อง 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 สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องชมบรรยากาศเก็บหอมแดงนะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ 4 โมง ช่วงนี้ก็แดดพี่น้อง 4-5 โมงยังแดดอยู่พี่น้อง 32 องศาพี่น้องนะ 32 องศา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปหน้า ขอตัวเก็บหอมก่อนพี่น้อง เก็บหอมก่อน ขอบคุณหลายๆครับ